วันนี้หมอจะมาทำคลิปง่ายๆนะครับ หลายคนเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่เลยนะครับว่า โบท็อกกับฟิลเลอร์เนี่ยมัน แตกต่างกันยังไงนะครับนะอันดับแรกมารู้จักโบท็อกกันเลยนะโบท็อกเนี่ยถ้าดูคลิปก่อนๆนะเอามาใหม่ๆมันจะเป็นผงๆใช่ไหมครับจากนั้นก็เอามาผสมน้ำใช่ไหมพอผสมน้ำเสร็จมันก็จะกลายเป็นน้ำใสๆนะครับนะเวลาเวลาฉีดเข้าไปในผิวนะฉีดเข้าไปในผิวมันก็จะซึมหายไปเลยนะครับนะทีนี้ โบท็อกเหมือนอะไรโบท็อกเปรียบเสมือนกับน้ำ อมฤตเป็นน้ำวิเศษนะอ่าฉีดเข้าไปนะโบท็อกหลักการของมันนะคือลบเส้นนะครับลบเส้นนะอย่างเช่นหน้าผากมันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมเออเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็ ซึมหายไปหมดเลยแต่เส้น มันก็ดีขึ้นเส้นมันก็หายไปนะครับตรงตีนกาเห็นไหมมีตีนกามีเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมเออเราฉีดเข้าไปปุ๊บน้ำซึมหายไปหมดเลยแต่ตีนกาตรงนี้หายไปนะครับขมวดคิ้วเห็นไหมเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บนะฉีดเข้าไปปุ๊บ โบท็อก ละลายหายหมดเลยหายไปไหนไม่รู้แต่เส้นตรงนี้หายนะครับนะอันนี้คือโบท็อกนะครับนะทีนี้ต่อไปก็ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์เหมือนอะไรฟิลเลอร์เหมือนเยลลี่นะครับนะฟิลเลอร์เหมือนเยลลี่นะ ตรงไหนบุ๋มตรงไหนเป็นร่อง ก็ใส่ฟิลเลอร์ลงไปเพื่อถมที่นะครับนะอ่าใส่เยลลี่ขมับบุ๋มใช่ไหมขมับส่วนมากมันจะเป็นบุ๋มๆลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ ใส่ฟิลเลอร์ลงไปเป็นเยลลี่เข้าไปข้างในเพื่อถมให้ขมับมันเต็มแค่นี้เองนะครับนะร่องแก้มเห็นไหมมันเป็นร่องใช่ไหมครับเนาะเป็นบุ๋มๆลงไปใช่ไหมเออเราเราอยากให้ตรงนี้มันหายไปเราก็เอาเยลลี่มาใส่เข้าไปในนี้นะครับให้มันนูนขึ้นมาก็เหมือนถมที่นะครับนะ แล้วก็ใต้ตาสมมติว่าเป็นใต้ตาใช่ไหมใต้ตานี่เป็นร่องใช่ไหมครับเป็นร่องเนาะเป็นร่องเป็นบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยเราก็ใส่ฟิลเลอร์ใส่เยลลี่ลงไปเพื่อให้ตรงที่มันบุ๋มเนี่ยมันนูนขึ้นมาแค่นี้เองนะครับจำง่ายๆเลย โบท็อกเหมือนน้ำวิเศษนะฉีดไปปุ๊บสลายหายหมดแล้วรอยเส้นๆก็หายไปส่วนฟิลเลอร์เป็นเหมือนเยลลี่นะครับเติมเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อถมที่เพื่อดันให้มันนูนขึ้นมาแค่นี้เองนะครับเนาะก็หวังว่าคงจะ เข้าใจมากขึ้นเนาะถ้าชอบคลิปนี้ให้กด ติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยถ้าอยากให้คนที่ยังไม่รู้เขาได้รู้กับเราด้วยก็ให้กด แชร์ไปด้วยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ